จะไปของร่านของแท้ไปเล่นเหลืองเล่นความคนจนทุกใช้ความมันก็ต้องติดร่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมใครจะข้อความเป็นธรรมจากม่อมผอเลย กรุณาสืบสวนไต่สวนมันไรก็แต่จริงเถิด ถ้าสมมติว่านายต้นตยานายลุยนายติงตอนนั้นก็จริงแล้วม่อมหมอเออม่อมผอจะตัดสินเออจำคุกปกผมสักกี่ปีผมไม่ว่าไม่เสียใจ หรือประหารชีวิตเสียเลยก็ไม่ร้องข้อเมเตสักคำ แต่ก็ให้เป็นเรื่องจริง แต่เรื่องที่บินมาตกยอกมาไรไอ้เผือนออกไส้นี้แหละกับมันเรียกความหูรึก เพราะฉะนั้นผมใครจะข้อว่าเออก็ เออเรียกร้องความเป็นธรรมจากพ่อผอ เอาแต่ถ้าหากว่าผมปลอนก็จริงแล้วผมพระบทพระบาทเดชาปลาสักนิดปลาตั้งไล่ปลาในโบสปลาในบัวปลาโกปลาโลปลาปัน ปลาตั้งมดตั้งเพนี่ที่ผมหางถ้าพวกผมซ้ำคนปลอนก็จริงแล้วก็ไอ้ปลาที่ผมหางมาตั้งมดตั้งเพก็ไอ้เกาอยู่ไอ้บายเถอะ อ๋อนี่ คิดว่าหมาก็มึงหาก็กูร้อยหาก็ปลาดูเลย พอจ้าบ้านแล้วปลิ้นทันที แสดงว่าไม่ได้ปล้นกับไม่ไม่ได้ปล้นกับ มั่มพอตามเลยน้องร่นตายาตามเลยไอ้น้องหนุ่ยว่าพวกผมตั้งกล้ำคนไม่ได้ปล้นก็นาไอ้โบนี่นาอะไรในไทย พูดอยู่กับเราไปยากหญิงถึงคนอื่นไม่ได้ เอาละคำให้การของนายเท่งเรารับพิจารณากลับไปนั่งที่เดิมไปกับพวกคุณละ ปัญญาจังนะ แรงกับจาเมือนเมืองหนังบ่งเล่า นาไอโบนี่นะ มึงอย่าเสื้อไอ้หน่อยกว่าป้าผมพร้อมๆแล้วคุยเกลียดว่าเหลือไป เรียกกำไมการโบโบจูตั้งจำคนยังกำกึ่งอยู่ อันติดกับร่างเต่าเต่ากันอยู่ กำติดเป้เลยเราแต่มึงเล่นกัน แต่กูถ้าติดร่างกว่าป้ามึงจำไม่ได้หน่อยเหลือกูไม่ติดไรผลนกไรกูติดไรกล้าคนนะเหลือไป แล้วกูเต้นกันสักครบแล้ว กูไม่น่าไปเลยอ่ะเหลือไปเลย น่าว่ากูลาวอย่างแม่ มาการปลอดภัยมาโยแก่เพียงนี้กูเลยเอาจริงเดี๋ยวนี้หน้าตาแบบนี้ ในตนตยา คำให้การของพวกแกทั้งหมดเราปักใจเชื่อไม่ได้หรอกว่าแกทั้งสามคนพูดความจริง ฉะนั้นต้องมีหลักฐานยืนยันในมันแนบเนียนกว่านี้ เราจะให้โอกาสแก ให้แกไปนำแม่ของแกที่เป็นบ้า และยายมาลีผู้ที่อุปการะแก บ้านแกอยู่ที่ไหน อยู่ที่หมู่บ้านทุ่งไทรโยคครับบ้านยายมาลี เราจะให้เจ้าหน้าที่คุมตัวแกไป เจ้าหน้าที่มาลีสองนาย กราบถวายบังคมพระยาค่ะกราบถวายบังคมพระยาค่ะ คุมตัวในสนธยาไปยังหมู่บ้านทุ่งไทรโยก ไปนำแม่เขาที่เป็นคนวิกลจริตและยายที่อุปการะเขา มายืนยันต่อรูปคดีนี้หน่อย ไม่เจอแม่และยายเขาแสดงว่านายสนธยาคนนี้โกหกนำนายสนธยามาเข้าคุก รับทราบและปฏิบัติกราบถวายบังคมลาพระยาค่ะกราบถวายบังคมลาเชิญนายสนธยาทางนี้ สำหรับนายนุ้ยนายเท่งเราคุมขังไว้ก่อนเป็นตัวประกัน นายปูนจัดการเรียบร้อยด้วย จัดการเรียบร้อยด้วยปูน วางไปมึง อยู่ในห้องนั่นแหละอืมอย่าออกมา ไอ้เจ๋งมึงนี่มีไรกับกูวะ ไอ้มีไปเลยดนกูที่ อย่าผมกูตุ้งกับเรายางจ้ะ ห้าเลือดไปนี่ว้าโอ้กั้งกูในนี่อย่าผมอย่า เบ่งตันทีเลยนะ กั้งไอ้กินกี้กินเหี่ยวอยู่วันเลยเออ มันใหญ่เดือนเรียกดาว ว่านใจจริง บายใจแล้วเราพบที่โยที่กินก็ได้ที บายแล้วกูมึงไม่รู้กูบายใจแล้ว เจ้าเดตามไม่ต้องเออ จริงได้ติดร่างบุญกูจนกูเนี่ยเลือดไปดิ ร่างร่างร่างเท่งเคยติดร่างหรือเปล่า ร่างมันเลยไม่ใช่บ้านเราไอ้ที่ยาวๆเหรียญกำแพงโจ้ลามทองแกงเรียกว่าทวนตารกล้วนล้วนจำไว้ เป็นคนรักห่วงชีวิต อย่าคิดทำผิดกฎหมายถูกจับวันใดคงจกจำใจกา ไปทนทุรนทุรายเหมือนเสือแบกทรายถูกกั้งตรงชื่อชาติตระกูลชื่อเสียงดังโด่ง ก็คงหมดกับลงกับ ร่างร่างร่างเท่งเคยติดร่างหรือเปล่า ร่างมันเลยไม่ใช่บ้านเราไอ้ที่ยาวๆเหยียดกำแพงไอ้ตะแลงแกงแดนสยามและการคนผ่านรับคำ มันบายใจนะกว่าบ้า ติดร่างมันหนังร้องเพลงบายใจกูชื่อว่าเจ้าเด้จำไม่พบแล้วหาเหลือไป ไอ้ติดนั่นนั่นพอเจ้ากูเด้อ กูก้าวไปเต็งมาติดร่างกูบโลอยู่ไม่ติด อย่างว่าเนี่ยพี่น้องดีๆชัวๆก็ไม่เตียวไปไหนกัน เต็ง ด้วยเต็งไปพี่น้องมาเยี่ยมโยมมั้ง นี่อยู่ตรงไหน กูบโลนะ โยมไม่ติดพี่น้องคนหลักหลักว่างว่าง มันมาติดร่าง ถือว่ากอง เออ นี่หนังเยอะ เคยมาเยี่ยมมั้งแล้วอ่ะไม่ที เนี่ยแหละแต่เด็กเออพี่น้องมันดีแต่ใจใกล้รักใกล้ไม่รักษากันเป็น ตอนอยู่บ้านก็ใจมึงเป็น หัวให้ควายซุนขี้ยางไก่ซุนควายแกงไก่ซุนก็เสิร์ฟลงแต่เถงเป็น นี่มึงมาติดร่างไม่เคยก้อยนอกจากกู ก็ตัดสินมึงแล้วไม่ เออโยไป ก้อยวิ่งเต้นในมึงมั่งแล้วหาไม่ที มึงไม่ต้องตกใจผู้หมวดผู้กอง ผู้ว่ากูรู้จักอีกกูรู้จักเป็น ว่าเขาไม่รู้จักกูนะ มันแรงจำเป็น ก็ไม่ตัดสินมึงตีนะไม่ เออโยไปตัดรุดต่อใจกูคอยรับกันเลยเอา ให้บันเรียจริงพี่น้องมัน จะเจงเออได้เอ็นดู กินไรมั่งแล้วอ่ะไม่ที เอาเลี้ยงคนตุ้งก๋วยเตี๋ยวคนน้อยอย่าปล้ำหายใจใจ พี่น้องมีน้ำใจ ว่า มึงมาติดรังพี่น้องต้องมาเยี่ยมมั่งแล้ว ถ้าก็มาเยี่ยมแล้วก็ต้องร่วนไอ้ไอ้มึงมั่งแล้วคนรอยสองรอยกูเตมาว่าตั้งใจก็เบียร์มึงสักรอยไป ที่ตายโอ้งก็เพราะว่าเหลือไป ได้กี่บาทไอ้เจงได้เบิร์ดนึง ร้อยกว่าป้าพี่น้องไอ้เจงก็เหมือนพี่น้องกูเลย พี่น้องกูเบื่อนกูไปติดร่างอยู่สามปีพี่น้องไปคอยสักคนไม่ปุ๊ดกูและกองใจบ้านเขียนจดหมายมาถึงบ้าน เขียนไม่เป็นไงเผื่อนเขียนให้ พอจดหมายถึงบ้านพี่น้องแห่ไปซ้ำรถแดงจุดดำเป็นรำกันไปมั้งเออไอ้นู่นนุยพี่น้องกู โลกล้านกูรับไอ้นู่นนุยกูจำเองไปข้างบ้านแกวัดบ้านเรา คนนู้นไอ้นู่นนุยน้องเบ้ากูรำกันมาเป๊ะ พ่อไอ้เปรตโยเขียนจดหมายกูบอกว่ามารับครบในนู่นนุยพร้อมกับเบียร์ห้าเต้นบาท ไอ้เบียร์ห้าเต้นบาทเอ้ยละเอียดแบบเดียวเมารถจริงตั้งกันมา พอมาถึงเห็นว่ากูไม่ตายที่เหยียดผมมันเจ๋งกว่าป้าขึ้นเหมือนปลาสวด กันอุบาทที่ไม่ใจโอ้โหได้จะชอบหมูนี่ใจโอ้ อ่านกับพี่น้อง ได้ได้เจ๋งเจ๋งพอรวนรับบานที่ว่าให้กูคนเก้าบาทยี่สิบบาทอย่า พี่น้องเมื่อในเต็มมึงกับกูมันอาปรับพี่น้องใจอะไรเลยอะ เอออยู่ไอ้บาทใจมามามา แล้วพระองค์ทรงใจในคนมา เธอเป็นมาอย่างไรไม่เข้าใจทวนที เมื่อเสร็จแล้วรับสั่งเจ้าหน้าที่ งอการนี้คุมในต้นตยาดีปาไป แต่ต้องใจว่าจะเป็นราณีนาที่ให้หลับจากปราสาท ราชกรุงศรี เก็บความลับเอาไว้ไม่ปาที ตึงแต่วีมาริกากะเตมารู้ทัน ว่าตอนนี้แต่วีแต่ยังไม่ตาย กะเตยังไม่ตาย ว่าตอนนี้แต่มีแต่ยังไม่ตายขึ้นปล่อยไว้จะมีไป ปล่อยเรื่องมันใหญ่มากฮะ ออกมาพบคนใกล้ชิดสนิทกัน ดูแลทำกันแต่รับนางกลับมา รับกาจ้างรางวัลนั้นชื่นใจ คำสั่งใหญ่เด็ดขาด ตามที่ปรารถนา เราในเกลือ ผู้รับสั่งมาริกาแล้วมุงแก่ใหญ่มาลีตีปาดา ไอตีปาดา และแล้วในที่สุด ทั้งสองฝ่ายคือเป้าหมายอยู่บ้านทุ่งใจโยกกระท่อมน้อยของยายมาลี สนธยาน้อมนำเจ้าหน้าที่มาถึงบ้าน นอกจากไม่เจอแม่แล้ว พบแต่ยายกลายเป็นศพ เพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ในเกลิกมือปืนของนางมาริกาชิงตัดหน้าไปก่อนแล้ว เห็นยายกลายเป็นศพกอดศพยายร้องไห้น้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด ใครนะที่ฆ่ายาย แล้วแม่ล่ะอยู่ที่ไหน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้มันสร้างความลำบากใจกับเจ้าหน้าที่สองนาย คุมตัวในสนธยาย้อนกลับเข้าสู่พระบรมราชวังในสนธยาก็ติดคุกตามระเบียบ เจ้าหน้าที่สองนายก็ติดตามสืบหามือปืน หรือฆาตกรที่ฆ่ายายมาลี ทีนี้เรื่องราวมันจะเป็นยังไงพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อสิครับท่านผู้ชม หล่อนชื่อหยาดรุ้ง หล่อนเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ หล่อนเติบโตขึ้นมาในก้าวก้นบาทของหลวงพ่อทองจันทร์ที่วัดเสาธงทอง หล่อนชื่อหยาดรุ้งนายเปียกนายพูนแก้ววันนั้นหยาดรุ้ง และนายเปียกนายพูนแก้วกำลังจะทำภารกิจ อยู่ท่ามกลางหมู่บ้าน ภารกิจของหล่อนในครั้งนี้มันเรื่องอะไรพี่น้องติดตามอีกทีครับท่านผู้ชม ติดตามติดตามกลางต้อง นายอยากจะจ้า ติดตามติดตามกลางทักนะพี่นายอยากเด็กเจ้า แก้มเธอแดงแตกมา แจ้งว่าไว้แล้วเบาใจว่า มองหน้าน้องพอปดพองาม มองลงแรงสองบ้านหน้าบ้าน กูกับเกียรติกูเกลียดนะกูจัง ใหญ่สาวใหญ่กะไตไอ้ไตไอ้ กูไม่คิดไม่คิดกลัวตาย ใหญ่กว่าตัวเงาหัววัดจอย ผู้กินฟางหูยังกินได้ ธรรมกายสัจใจปอรอ ใหญ่กว่าตัวเงาหัววัดจอยตัวน้อยน้อยเท่านี้มีแรง จะเป็นเจ้าอย่านอนแนงเจ้า เออเป็นเจ้าอย่านอนแนงงัดแทงไหวมั่งอย่างไอ้ลั่นมันแก ผู้ยิ่งมากายผู้ใจจอบแรง เสียก้องแพงเสียนิ่มเสียนัว เสียดูเสียชมเสียวงฟันพัก เสียก้องรักเสียก้องเจ้า เสียไม่เลือได้เพราะใจนางนวล ต้องใจต้องรวนผู้ใจทุกวัน ใจคืนเงียงมอนคอยนอนห่างห่างละปี กันดามมาวางตรงกลางหนึ่งกะ เจ้าวางทำไมน้องต้องใจจำ พี่อยู่ในบางน้องให้ก้าวใจ พี่ยา ก้าวใจ ฟังให้ดีพี่จะชี้แจง อะไรอะไรอะไร ฟังให้ดีพี่จะชี้แจงให้น้องแจงไว้องค์ตรงใจ เพราะเรื่องนี้ประเพณีคนไทยเป็นเหตุผลของคนโบราณเขาอยากดูใจคู่บ่าวเจ้าเขาทำทุกเพื่อลูกเพื่อหลาน ให้กดให้กลัดให้กันดิบกันดานให้เก็บกดให้อยู่วัดสู่ตนเราโม่ใจเสียเอ ยอมบ่ใจก็ได้ยอมหมดแต่บ่ยิ่งมานอนจริงซับซ้อน อะไรอะไร เอาตีนไปแย่ง คุณแก้วฮะเออช่วยกันแล้วช่วยกันช่วยกัน เอาตีนไปแยงเอาแกงก็ไปจนพ้นสุดท้ายต้องติดใจปรัชญา เรานอนหลับก็มาจับมาช่วยเรารู้ตั้งนานก็ต้องการให้เราเนียนอ่าจับปากแล้ว เราเลยชวนกันมาตั้งกลางเตียงหน้ามาจอกมันจะนอกทำไมจริงไหมคุณแก้วจะนอกทำไม เรารู้กันตอนนั้นเสร็จแล้วก็เมาน้ำวางให้ลูกเอ้ยหลานชายกูปรับใจแล้ว เราเสียโบราณเลยการขึ้นไปรีบจะเคยหัวลงในกันเลย กูปรับใจโอ้จริงไอ้บ้านนี้บัด นี่มึงเล่นแกก้องปนีนี่น้องยาดุงแกเป็นผู้หญิงแกเป็นวัยรุ่นแกบัดดี้แกดี้แกดี้ มึงต้องการใจเสียกันว่าเด็กในอยู่บัดดี้บัดยีบัดรอยมันไม่ใจเลย เด็กในอยู่มันใจบัดตรงกันไป แรงเลยแรงตรงตรงมันเหนียวเลยมันแรงตรงตรง อันแหละเวลาปันนี้ปันนี้ปันนี้ ก็มันแรงตรงตรง เด็กอ้า กูวันก้อนจริงแล้วถูกแม่ไม้มาคนหนึ่ง กับรถเครื่อง ถูกแม่ไม้เออกูกระจายวิชาเด็กวัยรุ่นนั้นกูเล่นตรงๆกับแม่ไม้ ไว้นะตัวเดียวนะปกถึงบังกะโลเราเวบังกะโลกันสักเดียวนะเล่นกับแม่ไม้ ตุบกูตึงตึงตึงหัวบ้า แหวใจไอ้เปียกไอ้เปียก เล่นเลยเล่นบาดหลวง มึงเล่นโอเปียไรอ่ะเล่นหนูโต๊ะ ว่ากูเล่นลึงนี่ กูไม่ใจคนตีเล่นลึงไอ้เปรตไอ้ตันหัวไอ้จ้าหัว ว่ากันแล้วไปแน่ ด่ามึงเออขอหัวบ้ากูตึงตึงตึง ว่ากันกูเล่นเล่นนี่ก็ อย่าเล่นมันจะเละ โอเคเราเครื่องมาถึงที่บังกะโลต่อยว่าบ้ากูตึงตึงนั่นนั่นนั่นอีปนจะนั่นวะ กะกูเว เลยห้อง ตกลงมึงเวเลยเออ พอจึงเวแล้วจำได้มั้ง ฮะ เปียกมึงหลาไว้อย่างเงี้ยที่ เวแล้วจำได้มั้ง แต่กูทำปนานนะทำหรือมึงอยากเข้ามาเกกูเรื่องนี้บ้านไตเนี่ย มึงมึงมึงจำคือเดี๋ยวจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนหยุดร่องคนกูก่อยเหล่ามึงฟังเออได้ได้ได้มึงก่อยเหล่าต่อนะ <laughs> กูว่าตรงนี้กำนกเขา เออจริงกันเนี่ย นี่พี่เปียกพี่ปุณแก้ว เราทั้งสามคนนี่เป็นสานุศิษย์ของหลวงพ่อทองจันทร์